สวัสดีครับ มาแล้วเด้อครับ มาแล้ว หวยสูตรตารางหนุ่มกัมพูชานะครับ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 63 นะครับ ครับ หวยสูตรหวยตารางนะครับ ในตารางก็มีตัวเลข 6 ตัวด้วยกันนะครับ บรรทัดที่ 1 ก็มีเลข 4 นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็มี 6 7 3 บรรทัดที่ 3 ก็มี 8 กับ 2 นะครับ เพื่อนๆ ลองเอาจับคู่ดูนะครับ ครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะครับ ครับ ในตารางนี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็ได้จับชุด 3 ตัวคร่าวๆนะครับ ตามที่หนุ่มกัมพูชาชอบแบบส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะครับ ตัด 2 ตัวได้นะครับ ครับ ชุด 3 ตัวก็มี 6 7 4 6 7 3 6 6 7 7 8 6 6 8 2 6 6 3 นะครับ ครับ ลองจับคู่ดูนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยร่ำรวยกัน งวดนี้งวดที่แล้วก็เข้า 2 ตัว เลขเด่นก็เข้านะครับ เข้า 8 แต่จับคู่ก็ไม่ถูกเลยครับ งวดนี้ก็ขอให้เพื่อนที่ติดตามมารวยๆนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ